เครื่องมือซ่อมพัดลมมีประโยชน์สี่อย่าง ประโยชน์ที่หนึ่งตอกใส่ลูกปืนพัดลม ประโยชน์ที่สองตอกสปริงบังคับบูชพัดลม ประโยชน์ที่สามใส่ฝาครอบบูชพัดลม ประโยชน์ที่สี่ถอดและใส่แกนพัดลม
ติดต่อสอบถามได้ที่ไลน์ทวีปหนึ่งเก้าห้าห้า
บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว
อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลมโคจร ตามแบบของช่างทวีป อาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมโคจรยี่ห้อ HATARI HATARI รุ่น เดี๋ยวเรามาดูรุ่นกันว่ารุ่นอะไร รุ่น โอ้นะ รุ่นมองไม่เห็นนะ ไม่รู้รุ่น ช่างทวีปจนปัญญานะ ไม่รู้รุ่น ไม่รู้รุ่น เอาไม่เป็นไร ไม่รู้รุ่นไม่เป็นไรนะ ก็เป็นอันว่าเป็นพัดลมโคจรติดเพดานนะ เนี่ย ลักษณะเป็นแบบเนี้ยนะ เนี่ย ยี่ห้อ HATARI นะ ยี่ห้อ HATARI อาการนะ เจ้าของบอกว่า ไม่ส่ายนะ ไม่ส่าย ไม่โคจร ไม่โคจร คืออะโคจร <laughs> นะอะโคจร คือไม่ส่ายนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราจะถอดมอเตอร์ส่ายออกมาตรวจสอบกันนะว่ายังดีอยู่หรือเปล่านะ มอเตอร์ส่ายอยู่ตรงนี้นะ เนี่ย เนี่ยอย่างเนี้ยนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะต้องมาถอดนี่ปลิ้นตรงนี้นะ เนี่ย มันจะมีปลิ้นอยู่นะ ตัวล็อก <coughs> ล็อกมอเตอร์ส่ายนะ กับก้านส่าย อันนี้เป็นก้านส่ายเห็นไหมปลิ้นล็อกมอเตอร์ส่ายกับก้านส่ายเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะดึงออกมานะ ดึงออกมา อืม ออกมาแล้ว ออกมาแล้วนี่นะ ออกมาแล้ว ปลิ้นล็อกมอเตอร์ส่ายนะ ต่อไปนะ แล้วก็พลิกตูดพัดลมขึ้นมา อึ๊บ เอาละนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะเปิด ฐานนะ ฐานมอเตอร์พัดลม โคจรเนี่ยนะที่เป็นพลาสติกดำๆเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะขันน็อตออกมาสี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่นะขันออกมา หนึ่ง สอง สาม อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สี่เอาละออกมาแล้วออกมาแล้ว แล้วเราก็ดึงพลาสติกดำๆนี่ออกมาได้เลยนะดึงออกมา เอาละออกมาแล้วออกมาแล้ว เอาละนะเราก็จะเห็นแล้วนะอันนี้มอเตอร์ส่ายนะ มอเตอร์โคจรนะมอเตอร์โคจรเดี๋ยวเราจะถอดออกมาตรวจสอบกันนะว่ายังดีอยู่หรือเปล่านะวิธีถอดนะมันจะมีน็อตยึดอยู่สองตัวนะนะหนึ่งตัวข้างนี้อีกหนึ่งตัวนะสองตัวนะ ขันออกมา เอาละหนึ่ง นะด้านนี้อีกตัวหนึ่ง ด้านนี้ไขยากนะเดี๋ยวขันตรงนี้ออกก่อน นะขันตรงนี้ออกก่อนนะขันสายไฟออกก่อนนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะเออนะนี่ มันจะมีน็อตยึดตรงนี้นะ ขันออกมา เอาละออกมาแล้วนะ เราก็ดึง ดึงมอเตอร์ออกมา แกะจองทวีปก็ถอดตรงนี้ออกอีก
เอาสีฟ้าอะไรเยอะๆนะ เขาแบบ ต้องสีเลย
เอาละ
ต้องสี
ถอดมาอ้าวถอดออกมานะนี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่นะแต่เราก็ตัดเลยนะ ตัดสายเลย อ่าเดี๋ยวเราก็ตัดออกเลยนะตัดสายเลยนี่ตัดตัดตรงนี้เลยนะ ตัดตรงนี้เลยเราไม่ใช้แล้วนะมันเสียนะมันเสีย แต่เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันนะเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบกันโชะตัดนะปอกสายไฟก่อนนะ
เพราะยังไงต้องใส่ใต้เบาะได้อยู่ค่ะ ไม่รู้ใส่ไหนก็เปลี่ยน แต่ฟังเลย ไอ้นี่มีเปลี่ยนไม่ได้
อืม
ไปหาซื้อโครงเหล็กที่ไหนเลย
โอเคนะเดี๋ยวมาเรามาตรวจสอบกันนะว่ายังดีอยู่หรือเปล่านะวิธีตรวจสอบนะนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้สายปลั๊กเนี่ยนะที่อีกข้างเป็นเป็นเป็นขาเสียบนะ เป็นขาเสียบนะอีกข้างเป็นขาเสียบอีกข้างหนึ่งเป็นปักคีบนะ เป็นปักคีบเดี๋ยวช่างทวีปก็จะเอาปักคีบเนี่ยนะไปคีบที่ ที่สายมอเตอร์ส่ายเนี่ยนะเนี่ย คีบสายไหนก็ได้นะไม่มีผลนะ คีบไปเนี่ยสายไหนก็ได้นะสายไหนก็ได้ นะ สายไหนก็ได้นะส่วนปลั๊กนี่เดี๋ยวช่างทวีปก็จะเสียบไปเลยนะเนี่ยนะเอาเสียบปลั๊กเอาเสียบปลั๊กแล้วนะเปิดสวิตช์นะช่างทวีปจะเปิดสวิตช์แล้วดูมอเตอร์ที่หมุนไหมนะ นะดูมอเตอร์ที่หมุนไหมนะเอาช่างทวีปจะเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์โชว์ หมุนไหม ไม่หมุนนะ นะไม่หมุนเลยนะไม่หมุนเลยเนี่ยไม่กระดิกเลยนะเสียแล้วนะ มอเตอร์ตัวนี้เสียแล้วเสียแล้วใช้ไม่ได้แล้วนะต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้วโอเคนะเดี๋ยวตั้งวิปิดก่อน โอเคนะปิดสวิตช์ถอดปลั๊กก่อนนะถอดปลั๊ก โอเคนะ มอเตอร์เสียแล้วนะมอเตอร์ส่ายเสียแล้ว ขอเวลาช่างทวีปไปเบิกอะไรมาก่อนนะ คอยสักครู่ อ้าวท่านนะ ช่างทวีปก็ได้เบิกมอเตอร์ส่ายมาใหม่แล้วนะ มอเตอร์ส่ายนะค่าเท่ากันนะ สี่จุดสอง นะถึง ห้า อาร์ พี เอ็ม นะ นะเท่าของเดิมนะของเดิมเขาก็ สี่จุดสอง เห็นไหมนะ สี่จุดสอง ทับห้า อาร์ พี เอ็ม นะอันนี้ก็ สี่จุดสอง ทับห้า อาร์ พี เอ็ม นะโอเคนะเดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปเลยนะแต่ก่อนใส่นะก่อนใส่ เดี๋ยวเราก็จะเอาสลักนะ เนี่ยนะเอาสลักออกจากตัวเก่านะ สลักล็อกก้านก้านสายเนี่ยนะ เดี๋ยวเราจะเอาออกก่อนนะเอาออกก่อน เพื่อที่จะเอามาใส่นะ เพื่อที่จะเอามาใส่ตัวใหม่นี้นะเอามาใส่ตัวใหม่ เดี๋ยวเราตอกออกเลยนะตอกออกเลย เอาละนะ นะใช้ครีมดึงออกมา
เอาละออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ตัวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะทิ้งไป เอานะเดี๋ยวเราก็จะใส่สลักไปเลยนะอันนี้ตัวใหม่ที่เบิกมานะเดี๋ยวเราก็ใส่สลักไปเลย นี่ นะกดให้แน่นๆนะกดให้แน่นๆ นะกดแน่นๆนะกดแน่นๆ อืม อืม เอาละเข้าแล้วนะ เปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้างนะ ช่างทวีปเอาบูทมาลองนะลอง เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะช่างทวีปก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วต่อไป ใส่เข้าที่เดิมเลยนะนี่รูนะ ใส่เข้าไปเลยนะใส่เข้าไปในรูเลยนะ ข้างนี้ ขันแน่นๆเลยนะขันแน่นๆเลย เอาละ ข้างนี้แน่นแล้วยัง อ่านะขันให้แน่นเลยนะขันให้แน่นเลย เอาละเรียบร้อย เรียบร้อยนะต่อไปนะเดี๋ยวเราก็จะปอกสายนะ เนี่ยนะปอกสายต่อไปเลยนะ นะปอกสายต่อไปเลยนะต่อเลยเดี๋ยวช่างทวีปปอกสายก่อน ขูดซะหน่อยนะขูดซะหน่อยจะได้บัดกรีง่ายๆนะ เอาละเรียบร้อยสายมอเตอร์ เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไปนะก่อนต่อนะก่อนต่อเดี๋ยวเราสวมท่อหดไปก่อนนะสวมท่อหดก่อน นะสวมท่อหดไปเลยนะสวมท่อหดไปเลยนี่ สีเหลืองสวมท่อหดไป อืม โอเค นะสายมอเตอร์นี่นะ ต่อไปเลยนะขาวเข้าขาว นะขาวเข้าเหลืองก็ได้นะก็แล้วแต่เรานะ แล้วแต่สะดวกนะแล้วแต่สะดวก อ่า นะ เสียง เอาละนะ เอาตะกั่วไล่ซะหน่อยนะตะกั่วไล่ เอาละ เรียบร้อยนะอีกข้างหนึ่งข้างนี้ เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะ ดึงท่อหดมาปิดเลยนะเนี่ยนะ ดึงท่อหดมาปิดเลย เอาละไฟลนนะไฟลน นะไฟลนเลยนะไฟลนเลย เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยนะเก็บสายเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยนะเก็บสายให้เรียบร้อย เอาละ นะ ข้างนี้ เอาละนะ สายเก็บสาย cable tie นะ cable tie มัดหน่อย เอาละ นะตัดออก อืม โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะปิดไปเลยนะปิดฐาน นะปิดไปเลยปิดไปเลย น็อตยึดสี่ตัวนะน็อตยึดสี่ตัว ใส่ไป หนึ่ง สอง สามอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง สี่เอาละเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป นะเดี๋ยวเราใส่สลักล็อกก้านสายนะใส่สลักล็อกก้านสาย นะ เดี๋ยวเราก็เอาเอาก้านสายนะเนี่ยก้านสายนะเอาไปค่อมแกนมอเตอร์ส่ายนะ เนี่ยนะเดินดันเข้าไป นะ นะ ดูรูให้ตรงนะดูรูให้ตรงนะดูรูให้ตรงเอานะ เนี่ยนะใส่ปิ้นไปเลยนะ ใส่ปิ้นไปเลย ดันเข้าไป เอาละเข้าไปแล้วนะนี่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วนะดูข้างนี้เต้หางปลิ้น ดูหางปิ้นข้างนี้เต้นี่มีหางปิ้นนี่นะหางปิ้นนะเดี๋ยวเราก็ใช้คีมนะ คีมงอสักหน่อยนะกันกันไม่ให้มันหลุดออกไปนะ กันไม่ให้มันลื่นหลุดออกไปนะแล้วก็ง้างง้างขาปิ้นขึ้นไปหน่อย เนี่ยนะ อืมเห็นไหม เออนะง้างง้างขาปิ้นขึ้นไปหน่อยอ้าอ้าขาปิ้นไปหน่อยนะปลายขาปิ้นเนี่ยแล้วก็ใช้คีมนะ ใช้คีมใช้คีมอ้าอ้าขาปิ้นหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยนะไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วโอเคนะเรียบร้อยเรียบร้อยมอเตอร์เราก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะต่อไปนะ เอาเสียบปลั๊กอ้าวช่างทวีปเสียบปลั๊กแล้วนะเสียบปลั๊กแล้วเสียบหมุนไปที่ speed เบอร์หนึ่งเจ้อ้าวหมุนอ้าวหมุนแล้วนี่พัดลมหมุนแล้วนะพัดลมทำงานแล้วนี่เห็นไหม นะ พัดลมทำงานแล้วเอาเบอร์สองเท่เบอร์สองอ่านะ เบอร์สองก็หมุนเร็วขึ้นมาอีกโอ้เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบ นะ เบอร์สามเจ้เอาเบอร์สามนะ เบอร์สามก็หมุนนี่เห็นไหมลมเย็นเลยนะลมเย็นเลยนะอ่าเดี๋ยวลองนี่ปุ่มส่ายนะ นี่ off อยู่เห็นไหมอันนี้สวิตช์สวิตช์มอเตอร์ส่ายนะ on อ้าวส่ายแล้วเห็นไหม นะ ส่ายแล้วส่ายแล้ว โอเคนะพัดลมก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว ขอบคุณมากครับ